You always asking about Charlotte เนี่ย she here แล้วเนี่ย
ไม่รับสายหรอไม่ลงไปรับ
พี่ใช้เครื่องที่ไลฟ์อยู่
งั้นบอกให้โทรมาก่อน
เอา
ให้ให้ให้มาถาม
กูงงนี่อ่ะ โอเค you your fan เนี่ย Charlotte is here แล้ว
มันย่อมาจาก Little C L I L
ตั้งไกลกระจกมันนะ
เออ อ่ะ มาแสดงเขาไปทำเป็นแบบนะเฮ้ย เอา
เราต้องเข้ามาตรงนี้
เข้าใช่ไหม
วงมันจะได้แบบกว้างขึ้น
เอ อกลายมาเป็นเห็นหน้ายายมีอย่างเดียวแล้วนะ
นี่นี่นี่เราต้องนี่นี่นี่พี่แชมป์เออ
เห็นหน้ายายมีนี่เขาทำทำให้มันมีนะ เอาเร็ว four nine nine everybody
มีหลอด
เออ
หลอดมี
เป็นมีทีมมามีทีม ทุกคนเร็ว four nine nine กลุ่มปิดจะเริ่มไลฟ์กี่โมงครับพรุ่งนี้เดี๋ยวไลฟ์ประมาณช่วงเกือบเกือบสี่โมงครับ เป็นช่วง fan meet ให้ทุกคนได้ดูนะจ๊ะ
อันนี้
ชาลอต my love
แสดงว่าไม่ได้ซอง
โอ้ a lot
ไม่บอก
a lot of song snack sing อ่ะ
เออเรารับซองเลยเหรอ
อืม a lot of song snack sing snack have special song ด้วย
โอ้
I heard that I heard that
อุ้ย
อืม special song
สี่เก้าเก้าขอบคุณค่ะ
ขอบคุณครับ ทุกคนอย่าลืมนะ ถ้าเกิดใครยังไม่เคย ซี เอฟ นะ ทักแชทแอดมินไปก่อน
พักแชทก่อนนะคะ
แล้วมากด ซี เอฟ แล้วก็บัญชีที่ปักหมุดนะครับ บัญชี หนึ่งสี่ศูนย์สองเจ็ดสองเก้าเจ็ดสองเจ็ด ธนาคาร เอส ซี บี นะครับ ชื่อบัญชีบริษัท Miss Grand International จำกัดมหาชน
ถูกต้อง
บัญชีนี้บัญชีเดียวเท่านั้นนะครับ หลังจากนั้นก็อย่าลืมแนบสลิปด้วย นะจ๊ะ จะมาหวานอะไรกัน
ไม่ได้หวาน
ฉันไม่ได้หวานนู้นฉันหมายถึงข้างหลังค่ะ
โอ้โห นี่ เราสาบเป็นตัวประกอบบอกเราหวานกันเฉยนะ
เออ อืมนะบีบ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 นะ
นี่นี่นี่พี่แชมป์
บีบบีบบีบ อุ้ยอุ้ยอุ้ย
จะกระจี้หรือเปล่า
จักรจี้จักรจี้ เออกลมๆเงยเงยกลมๆทุกคนเร็ว
เอาแต่
เป็นอีกหนึ่งหนึ่ง
ฟัดฟาด
สี่เก้าเก้าโค้ดกรุ๊ป
For inter fan you can buy in line ad นะจ๊ะ พ่อแม่ลูก
พี่แชมป์เป็นอะไร
ฉันเป็นปู่แล้ว
พี่แชมป์เป็นพี่สาว
<laughs> เร็วๆทุกคนเดี๋ยวโดนตกอีกเลย
สี่เก้าเก้าเร็วๆทุกคนกลุ่มปิดเร็วๆเดี๋ยวไม่มีเวลาซื้อแล้วนะ ว้าว
อ่า
so sexy
อ่ะให้แน็กคุยก่อน
อิงฟ้าแชมป์อิงฟ้าข้างหลังพี่แชมป์แรปโชว์
ว่าคนเราว่า
เพื่อแปดบาร์เดี๋ยวเจอเลยสี่เก้าเก้านะคะทุกคนสามารถ
พี่ไลฟ์อยู่เครื่องพี่ไลฟ์
พิมพ์ได้
ผมน้องสาว
ห้านาทีห้านาที
อีกห้านาทีเท่านั้นสี่เก้าเก้าใครยังไม่มีเดี๋ยวไม่ได้ดูแล้วนะทุกคนอย่าลืมชำระด้วยนะคะใครที่แบบพิมพ์มาแล้วมันไม่ขึ้นทุกคนสามารถไปแบบทักแชทได้หรือว่าส่งสลิปไปได้เลยนะคะโอนได้ตามเลขบัญชีที่ปักหมุดไว้ได้เลยแล้วก็ส่งสลิปไปในแชทได้เลยนะ
ไม่ใช่ดูมีแล้ว ใช่ ใช่แล้วสี่เก้าทุกคนรีบเลยเพราะว่าตอนนี้แอดมินกำลังแบบเร่งทำงานอยู่เพราะว่าถ้าเกิดใครมา F ช้าหรือซื้อช้านะก็จะไม่ดู moment สำคัญนะ
ถูกอาจจะพลาดอะไรไป
ใช่
โอ้โหคนที่ไหนวะเนี่ย
เมื่อกี้ไปดูสแน็คโชว์คือแบบทุกคนคุ้มจริงๆ
พูดไปได้ไง
<laughs>
เสียงหายเลยสแน็คบอก
รอดูได้เลยทุกคน
รอดูได้เลย
ตื่นเต้นมากพรุ่งนี้
Love อิงล็อต เอ
Love you so much
อ and you love me also
Love you love you
คอสอะไรเงี้ย
ทุกคนจ้าพิมพ์มาหน่อยจ้าสี่เก้าเก้าทุกคนอย่าลืมเข้ากลุ่มปิดกันด้วยหรือว่าถ้าเกิดใครบอกว่า อยากจะจ่ายด้วยบัตรเครดิตบัตรเดบิตหรือว่าช่องทางอื่นนะทุกคนใช่
ไปซื้อในไลน์
ไลน์ แอด แอด Miss Grand ได้เลยนะแต่ว่าใน ไลน์ แอดเนี่ยมันจะห้าสองศูนย์เพราะว่ามันจะมีค่าธรรมเนียม
ค่าธรรมเนียมมีบวกแวตด้วยนะคะทุกค่นอาจจะต้องแบบอาจใครแบบอยากตัดบงตัดบัตรก็อาจจะต้องยอมเสีย
ใช ยา
เยอะขึ้นนิดหน่อยแต่ใครแบบ
ยี่สิบเอ็ดบาทเอง
อืมแต่แบบว่าจริงๆอ่ะซื้อในนี้ก็คุ้มสี่เก้าเก้าทุกคนพิมพ์ได้เลยขั้นตอนการซื้อคือง่ายมาก
ใช่
Can we watch the concert live if we pay อ่านไม่ทันแล้ว
The concert live on twenty August will start at eight p m Bangkok time.
eight p m
And for all the fans who's still here in the closed group, you will see the special concert on that day. เวียดนามฮัลโหลฮัลโหลเวียดนาม
Xin chào Việt Nam fan กลุ่มปิดปิดให้ใครดูคะปิดให้คนที่ซื้อกลุ่มค่ะ
อืม <laughs> เออเลิศ
เออ
เออ hi hi
เห็นใช่ปะอ่ะไม่คุย
อืม แน็กจ้ะ
ใน ยืนร้องยังเหนื่อยเลยอ่ะเพลงที่จะร้องอ่ะ
จริงยืนร้องยังเหนื่อยเลย
ไปโหนสลิงร้องอ่ะ พี่ฟ้าเขาบอกให้โหนสลิงร้องเพลงพี่ฟ้า
เพลงที่เราร้องกันยิ่งกว่าโหนสลิงอีก
<laughs> เหมือนยืนนะยืนอยู่แต่เหมือนโหนเลย
บอกเลยยิ่งกว่าโหน
ฮัลโหลค่ะครูขา
ซ้อมเหรอ เร็วๆทุกคน
ขาอะไรนะคะ อ่าหนูอยู่ด้านหลังค่ะ หนูหนูอยู่ข้างหลังค่ะ อ๋อโอเคได้ค่ะ เดินตามแล้วทุกคนต้องไปแล้วนะ
จริงเหรอเธอซ้อมมาเหรอ
บอกว่าออกไปหน้าเวทีได้เลย
อ่ะทำไมไวจัง
จะหกโมงเลย
เหรอ เร็วทุกคนรีบเลยกลุ่มปิดเดี๋ยวเราจะมาไลฟ์ทุกคนได้ดูนะครับสำหรับช่วงแฟนมีตในวันพรุ่งนี้ด้วย
ไอ้แม็กแม็ก
นะจ๊ะ
ตามคนเดียวเหรอ
อ๋อใช่ค่ะ น่าจะตามหนูแค่คนเดียวนะคะ อาจจะทำบล็อกไอ้เพลงอันนั้นก่อนหรือเปล่า
อุ้ย เป็นไงล่ะ special นะ
เดี๋ยวหนูหนูบอกพี่ตาอีกทีค่ะเผื่อเราฝึกตาม
ซื้อแล้วขั้นต่อไปทำยังไงครับ อันนี้ได้เลขออเดอร์ยังครับ เดี๋ยวแอดมินจะส่งลิงก์เข้ากลุ่มปิดให้นะ พอได้ลิงก์แล้วปุ๊บเราก็แค่กดเข้าไปลิงก์แล้วก็กรอกรหัสออเดอร์นะครับ แล้วก็กรอกข้อมูลเล็กน้อย
สำระให้สำเร็จ
กลุ่มปิดเดี๋ยวเรามาไลฟ์ให้ดูช่วง fan meet ในวันพรุ่งนี้นะ ประมาณสี่โมง
พี่ฟ้า
เพราะเดี๋ยวเราจะเริ่ม fan meet ช่วงประมาณสี่โมงครับ
ข้าวปลาทูเหรอ
ใหม่เหรอ
เป็นไม่เป็นนะครับ
ใช่
ทำถึงเลือดลง
เอ้ยได้มีแล้วเหรอ
มาเร็ว
จริงๆไม่อืมเป็นของที่ดีเติ้ล
เป็นไงบ้าง
เพิ่งจะได้มาพี่เห็นกระป๋องพี่ผอมเลย
ทุกคนมาพิมพ์มาเร็วสี่เก้าเก้า
แม่
สี่เก้าเก้านะจ๊ะ
กินไป ไม่หมดกี่กล่องแล้วกล่องที่ให้ไปอ่ะ
พรุ่งนี้เหรอครับ พรุ่งนี้ประมาณสี่โมงนะ
สาม
อาจจะแบบต้องดูด้วยถ้าเกิดสมมติว่าคนมาครบไวก็อาจจะเริ่มเร็วขึ้นแต่ว่าเดี๋ยวเราจะแจ้งในกลุ่มปิดนะครับว่าอ่ะโอเคเดี๋ยวจะเริ่มในอีกประมาณกี่นาทีนู่นนี่นั่นนะ
ชาลอตบอกพี่บอกพี่ว่าพี่น้ำหนักลงมาสามโล หนึ่งกระป๋องเมื่อกี้ก็เปิดกระป๋องดูมันหายไปสามโล
เพื่อให้ทุกคนได้เตรียมพร้อมนะ ถ้าเกิดใครพลาดช่วงไหนไปก็สามารถมาดูย้อนหลังได้จ้า
ยังไม่แกะด้วย
ยังไม่แก่
วันที่สิบ
นี่นี่แกะ
ไม่มี meet มีสิบเก้าครับ เรามี meeting วันที่สิบเก้าวันที่สิบเป็นเฉพาะคอนเสิร์ตอย่างเดียว เท่ากับว่าคนดูดูได้สองวันเลย
หวาน
เพราะบางคนบอกว่าอาจจะแบบติดช่วงแบบทำงงทำงานแล้วมันแบบระยะเวลามันต่อเนื่องยาวกันไปไงเราก็เลยเอาโอเคแบบ
กี่ซองทำไม
เมื่อกี้ได้กี่วัน
separate วันด้วย
เลี้ยงลูก
ไม่ไม่รู้เรื่องเลยมีของมามันไม่เยอะนะ
พรุ่งนี้นะครับ พรุ่งนี้จะมี meeting นะทุกคนรีบเลย
ไม่
เมื่อกี้ได้กี่วัน
สี่เก้าเก้า นะ
ไม่ถึงเพราะมันห้าสกูปอะ มันห้าสกูป
น้องกินข้าวอยู่นะ
ห้าช้อนอ่าใช่
เดี๋ยวทุกคนเร็วพิมพ์สี่เก้าเก้า
แล้วแต่หิวก็กินอะไรอย่างเงี้ยน้ำหมด
พี่ฟ้าเซ็นเสร็จยังอ่ะ เสร็จแล้วเสร็จแล้ว โอเคเลิศมาก
พี่ฟ้าเซ็นอะไรอ่ะ
ฮะ
เซ็นอะไรอ่ะ
ไม่บอกให้ทุกคนเซอร์ไพรส์
ฮะ จริงเหรอ
ใครได้ไปก็คือมีสิทธิ์เป็นเศรษฐีมหาเศรษฐี
แจก
เดี๋ยวนะ
เร็วสี่เก้าทุกคน พรุ่งนี้แฟนมีตแล้ว อย่าลืมโอนกันด้วยนะจ๊ะ
ควรทำยังไงไว้ก่อนดี
ทุกคนอย่าลืมทักแอดมินก่อน
เนี่ย
ฮัลโหล สวัสดีครับ อย่าลืมทักแอดมินก่อนนะ
เอาแล้วบอกให้ใช้ปากกาสีดำเซ็นใช้สีน้ำเงินทำไม
พีเตอร์ เขาเรียกของพี่เปียวออกได้ไหม มันไม่ออก
เซ็ตใหม่
วันนี้น้องซ้อมบนเวทีแล้ว
เซ็นใหม่เลย
แกะถ้าเปิดแล้วคือต้องแกะเอง
ไม่หมายถึงว่านะตอนเนี้ย
เพราะมันจะยัดยัดออกไปนะ
มันยังไม่ออกจากกระปุก
ไหน
อ๋อ
ไอ้ซันในไลน์เขาถามว่า อิงฟ้าชาล็อตอยู่ไหน
ไม่ได้มาวันนี้
อ๋อ
นี่
stand-in
อุ๊ย
น่าตึงเนาะ
แค่เห็นหน้าซองก็ผอมแล้ว
ขอเก็บไลน์กลุ่มปิดขอให้ดูย้อนหลังใช่ไหมครับ
ใช่
ทุกคนพิมพ์มาเร็วสี่เก้าเก้า
อีก กลับไปกินที่บ้านคนเดียวเงียบ
เรือเรือแบบนึง
ใช
ๆหรอ
มันใช้แก้วไหมเอาใช้แก้ว
่ครับ
แก้วใช้แก้วคนใช้ขวดน้ำไง
ก็ได้ ใช้ขวดน้ำก็ได้
ไม่ว่าน้ำเค้กแล้วว่าใช้ใส่แก้วเลย
นี่ อิงล็อต is here.
กิน แอล ดี ไปกี่กล่องแล้ว
She having dinner.
ไม่ได้อ่ะยังไม่หมดเลย
ฝากให้ฉันว่ะ
อะไรนะ
กินยากอะรสแคนตาลีอ่ะ
สาม
ฮะ
สงสารให้ฉัน
สงสัย
อ๋อ
นั่งคุยคนเดียว
เออ อยากคุยไหมล่ะ
หืม
อยากคุยไหมล่ะเดี๋ยวไปให้
กินข้าวอยู่นี่
โอ้โหเดี๋ยวเดี๋ยวถือให้ก็ได้
แม่บอกว่ากินข้าวไปด้วยคุยไปด้วยจะได้ไม่แก่
จะเริ่มกี่โมงอ่ะ
อีกรอบเหรอ
รอบกี่โมงหก
เอาเร็วทุกคน four nine nine
วิชาหลอดได้ครึ่งกระปุก
จะบอกว่า
ใช่มันไม่มี
นี่ไงเนี่ยเราไลฟ์ดูอยู่นี่
ว้าย ซ้อมจะลืมมาลืมลืมไปเลย
แต่ชาไทยอร่อย
อื
แต่ประเด็นมันคือคนกินลดน้ำหนัก
เอ๊ะวันนี้ กี่โมง
คนกินเพิ่มน้ำหนัก
มโอ้ เธอเหรอ
ไม่แล้วพี่โทรมาจากกี่โมงอ่ะ
เป็นที่พี่ไม่พูดนะ
กะไม่มีคนแก้ กะไม่มีคนแก้ เขาเลยให้ติ๊กทำ
อุ้ย
นี่แหละเขาเรียกว่าเพื่อนแท้
พอแล้ว ต้องเอาขวดน้ำใช่ใช้น้ำใช้น้ำเลย
แล้วก็ซื้อ ซื้อทุกคน
โอริโอผสมกับนมเย็น
พี่ไม่มีพี่ไม่ได้ออริโอกระปุกนี้พี่ขอ
ใช่ครับ fan meeting เป็นอิงฟ้าครับ
พี่ขอพี่ครึ่งละ
ขอลองหน่อย
โอ้เวทีสูงอยู่
พี่จะซื้อแล้วพี่ลองกินก่อนว่ากินได้ไหม
มันอร่อยอยู่อร่อยเลยแหละ
อร่อยไม่อยู่อร่อยอร่อย
ทุกคนเร็ว สี่เก้าเก้า จ้า
แต่ว่าวิสซีชาลอตหมดแล้วอะถ้าว่า
นั่นน่ะสิ
แล้วนี่ของใคร
หยิบมาให้หน่อยได้ไหม
แม่ของของคุณตาของใคร
อ่า คุณนิพาพร
โอ้
ใช่
พรุ่งนี้ติดใช่ไหมครับ อืม
ชาลอตลงทางไหนไปดักตก
จริงๆผมว่าไม่มีปัญหาครับ ก็คือแต่ว่า
เด้ง
แจ้งแอดมินไว้ด้วยอ่าแจ้งทีมงานไว้ด้วยก็ดีครับ
เฮ้ยอีกสองลัง ก็สองลังปะ
อืม
พูดเยอะปะ
เหลืออยู่ลังหนึ่ง
ได้กินไหม
กิน กินมันกินมาทุกวัน
แต่ว่า
แต่ว่าหมายถึงมัน
ทุกคนอันเนี้ยตอนซ้อมอ่ะอาจจะไลฟ์ดู
ช่องกันนะ
ไม่ได้นะครับ เพราะว่ามันติดเรื่องของลิขสิทธิ์เพลง
เป็นคนต่อไป
กินผสมกับเบล
หนูใช้จริงนะ
สูงไม่ที่สูง
ตอนไหน
อันนี้ออกยังไม่ออกใช่ไหม
ชงออกจะได้กัน
อันนี้เลยเสียมพูไอ้นี่ใช่ไหมที่เป็นของ
มันเพิ่งออก
หนูจำได้ของโฆษณาไวเรเดียน
รถไถ
นะ
มันขาย
บอกอิงลอดหันมาพร้อมกันหน่อยค่ะ
เป็นเซรั่ม
พอไวเรเดียนใช่จะ
อ่ะอยู่ซูมอ่ะ
คนไหน
แล้วก่อนนะ
นี่มันซีซ่า
โซซอนเอ้ยซูมได้นี่
ใส่ฟิลเตอร์ใช่ไหม
เอออยู่แล้ว
อืมดูหลังไปเลย Good to see you
มันเพิ่งออกมันจะใช้ยังไง
Me too.
อะไร
ใช้แล้วพอนะ
Tomorrow we have a live. Uh, I think it's all around
ไม่เคย
แปดปีแล้ว นะเขามี
four p m. Bangkok time.
เขาเปิดว่า
So we are doing live for the fan meeting for Ingfa
ถ้าสมมติว่าพี่ ต่อสัญญา
before before they start for the rehearsal round tomorrow.
ปีหน้า หรอสิบสิบสองเออ เขียนอะไร
I think it starts at around four p m
สัญญา
Maybe before.
จุดหนึ่ง
กลุ่มปิดสิบเก้าได้ดูได้ดูสิ ได้ดูตอนแฟนมีตด้วย บัตรยืนเจ็ดร้อยครับ ไปซื้อที่ไลน์แอดได้เลย
แล้วเห็นกระเป๋า
ฮะ
นี่
โอ้โห
แค่เห็นหลังก็ดีใจน้องกินข้าวอยู่นะทุกคน
เลยอะคือแบบว่าเก่งมากๆเวลา
อ๋อคือเสียงนี่ก็เสียงพี่แชมป์แต่ภาพมาอยู่นี่
ในในไลฟ์อ่ะเห็นหน้าไอ้ทีมชัดกว่า
ขับได้
<laughs> เห็นหน้าไอ้ทีม
เสียงอยู่นั่นแต่ภาพอยู่
เยที
ใช
นี่
่
ซื้อข้าวผัดให้ชาลอตหน่อย
ทำไม
โอ้โหกินไม่หยุดอ่ะ
พี่หมีน่ารัก
มีอันนี้ปะมีปลาทูปะ
อุ้ยมันมีไข่ด้วย
หนูออกจากบ้านหนูไม่ได้กินข้าวหรอก
แล้วพี่แชมป์ล่ะ ทุกคนมีไปหน่อยแล้วดูข้าว
มีปลาทูปะ เอ้ยข้าวปลาทูมีปะ
มีห้องพี่เอ
เอามีเหรอ
ระวังครับ
เขาไม่มี เอาทิ้งไว้เลยไง
อ๋อโอเค
สี่เก้า
ซื้อกันเองนะ ซื้อกันเองขายกันเอง
ไปซื้อชิวๆคนกันเองกดเอาเลย
เออ
อืม
แบบตามแล้ว
ชัดเจน
บอกเลยว่าชัดเจน
ชัดเจน
โอครับ
สี่เก้าเร็ว
สี่เก้าเก้าสี่เก้าเก้ากลุ่มปิดวันนี้เดี๋ยวไลฟ์ให้ดูด้วยเนาะ
ไม่มีไม่มีเพราะเดี๋ยวติดลิขสิทธิ์เพลงเดี๋ยวอาจจะไลฟ์
สักแป๊บไม่มีหรอ ปิดเสียงไง
แบบตอน
กลุ่มปิดเขาเข้าไปได้
ลองซ้อมเสร็จพูดคุย
คุณมุมเอสทำไมเขาใช้เบอร์ส่วนตัวโทร
เย้
เอาเปิดดู เอาคือ
คือกลุ่มเปิดกลุ่มปิดกลุ่มเปิดนี่สำหรับคนซื้อกลุ่มปิด
สี่เก้าเก้านะครับกลุ่มปิด
พรุ่งนี้มาเร็วนะ
บัตรยืนไหมบัตรยืนคือบัตรฮอเล็กนะ บัตรฮอเล็กเจ็ดร้อยซื้อได้ในไลน์เลยครับแต่
เพราะว่าเดี๋ยวนี้มันเบอร์แปดโทรมา
บัตรยืนในฮอใหญ่ไม่มีนะ
ก็เลยงงว่า
มีแค่บัตรฮอเล็กบัตรยืนฮอใหญ่ไม่มีจ้า
ทำไมถึงต้อง โทรมา
มีแต่บัตรฮอเล็กเจ็ดร้อยนะครับ
ตั้งไปนี้เดี๋ยว F กันเอง เดี๋ยว เดี๋ยวก่อนนะพี่แกเขาเปิด phone คุยกับ call center งงมาก เปิดคุยกับ call center เฉย
Years
ใช่อ่ะ
เก็บกันเองนะ
จักรจี F กันเองได้เลย
พี่ซันเหมือนจ้าทิงจาเลยค่ะ
อันนี้มันจำเป็นต้องเปลี่ยนไหมเอ่ยคุณพี่
ไลฟ์แบบใหม่แบบสับ Snack she's to her go to stage for rehearsal.
อ๋อถ้าสมมติว่าเปลี่ยนแล้วมันจะแบบเร็วขึ้นเลย
กลุ่มติดซาวเช็คได้ดูไม่ได้ดูจ้า ได้ดูแค่ตอนบรรยากาศแฟนมีตนะพรุ่งนี้
ใช่เดี๋ยวดูแฟนโอ้ยพี่มีสวยมากเลย
ส่วนตอน ส่วนตอนซาวเช็คเราจะไม่ได้ไลฟ์
พี่ของน้ำเย็นเลย
จริงเหรอคะคุณพี่
บัตรฮอลเล็กเจ็ดร้อยครับ
สุดพี่ฟ้าเท่จัง
อ๋อไข่สับ
ค่ะ
เข้ามาเหรอ
Love her back.
ได้ค่ะ
เร็วๆคำคำ everybody four ninety-nine for interfan you can buy for the course group at line at นะจ๊ะ
โอเค
You can search
แล้วถ่ายทำไหม
to the icon new friend and you assign Miss Grand, and after that you have to choose for the bar icon to buy a ticket for the live streaming,
ไม่มี
เดี๋ยวค่อยกินดีก็ได้
but in line at
แล้วตอนนี้ใช้โปร
uh the price is what five hundred twenty.
เออแม่ แต่อันนี้คุ้ม เพราะว่าหนูก็ใช้ อันนี้คุ้มกว่าจริงๆ
เอาเร็วๆครับทุกคนมาเร็ว สี่เก้าเก้า
โอเคค่ะคุณพี่เพิ่มสองร้อยโอเคค่ะได้อยู่ไม่ติดอะไร
สี่เก้าเก้ามาได้เลย
ค่ะ
บัตรคอนเสิร์ตบัตรฮอลเล็กก็ซื้อที่ทางไลน์ได้เลยนะจ๊ะ
แล้วพี่
ของเธอเปล่า
ไม่รู้อ่ะ
ของใคร
ใช่มันไม่มีของเธอมา
ของสแน็ค
ของกิน
ได้ค่ะ
สอนนอนดูสองคำนี่เลยยังไม่กินเลย
ดูก่อนค่อยเอาคำตอบ
จืดไหม
เจ็ดศูนย์ศูนย์
โอเค
นี่ค่ะว่า
เอ้ยไม่ใช่สี่เก้าเก้า
พี่สั่งมาใช่ไหม
love love
นี่
เร็วๆทุกคน come on
พี่เต้ยเอ้ยพี่พี่ทีมขอรสนมเย็นหน่อยดิ
ได้ค่ะ
นมชมพูอ่ะลองชิม
ค่ะ
เปลี่ยนชุดได้เหรอ
ขอนมชมพูหน่อยได้ไหมคะ
ไม่จะได้ชม
ไม่ใช่ทำเองได้โตแล้วไม่ใช่เด็กปัญญาอ่อน
อืม วีนนะวีนนะดูสิ
เราซูมออกไม่ได้อ่ะเอานี่
เจ๊อย่าวีนเจ๊อย่าวีน
ไม่รู้
เอามันจะใช้ได้ไงอ่ะ
พอแล้ว
มาเร็วทุกคนสี่เก้าเก้า
ได้ค่ะ แต่ถ้าหนูเปลี่ยนโปรนี้ก็จะไม่มีใครโทรมา
นะเดี๋ยวซีพี่ฟ้า
อยากให้เห็นชุด
แบบ อีกแล้วใช่ไหมคะ
เอาเหรอ พี่ฟ้าค่ะพี่ฟ้า พี่ฟ้า
โอเคได้ค่ะ
รักพี่ฟ้า ทุกคนเร็วโฟนายนาย
ได้ค่ะโทรมานานๆทีได้ค่ะแต่นี้ทำไมเขาโทรทุกวันเลยหนูงง ได้ค่ะ ได้ค่ะยินดีค่ะ
ทุกคนครับใครที่พิมพ์แล้วนะครับรอข้อความใน อ่า message ช่อง messenger เด้งนิดนึงนะครับแล้วก็อ่า มันจะมีเป็นเลขออเดอร์แล้วทุกคนก็สามารถโอนแล้วแนบสลิปในลิงก์นั้นได้เลยนะครับแล้วจากนั้นแอดมินก็จะส่งเป็นลิงก์ในการจอยเข้ากลุ่มปิดให้ทุกคนก็แค่ confirm ออเดอร์นะครับแล้วก็กดเลขออเดอร์แล้วก็ทีนี้ก็ไปรอในกลุ่มปิดได้เลยนะครับ
มันต้องใช้ขวดใหญ่ๆ
ได้ค่ะ
เหมือนที่มาใส่แก้ว
เร็วๆมาทุกคนซินจาว พี่ฟ้า
กี่
พี่ฟ้าชีน
กี่กล่อง
toilet
ใส่สี่ไปเลย
Where พี่ฟ้า go go toilet เร็วๆมา นั่งกระชับเราได้ไหมจ๊ะ
เสื้อ เท่าไหร่สามสิบ
โอเคได้ค่ะ
เดี๋ยวทุกคนมาสี่เก้าเก้า
ซื้อ ซื้อจนไม่มีที่จะเก็บแล้วพี่เต้ยเอ้ยที่บ้าน เดี๋ยววันหลังจะฝากส่งไปที่ ที่บ้านแกนะ
ได้ค่ะโอเคค่ะ
This is Charlotte here นะคะ Beside me เนี่ย she eating
ค่ะ
Roberta in Thailand right now so I think tomorrow we're gonna meet her.
ค่ะ หนูหนูหนูไม่ซื้อแล้วได้ไหมคะเพราะว่าหนูจะไปทำงานแล้ว หนูเอาแค่นี้ก่อน
แล้วครับ
ค่ะเหมือนเดิมค่ะแต่ว่าไม่เอา
ว้ายพี่ฟ้า
เอาแค่นี้พอ ค่ะ
เร็วครับทุกคนมาสี่เก้าเก้า
ได้ค่ะได้ค่ะ ค่ะจ้าจ้าสวัสดีจ้า
อืม you wanna see ชาลอตเหรอ
พี่มันคุ้มมันเพิ่มอีกร้อยหนึ่งเอง
มันใช่หรือเปล่าไว้บอกตกลงคุณสี่คุณห้าเลย
ใช่หนูฟังให้มันพูดอยู่ทุกข้อความ
ชุดแปลวไปอีก
มันเพิ่มอีกแค่นิดเดียวไงร้อยกว่าบาทเราก็ใช้ เกินอยู่แล้วเราแต่งรูปมันก็เสียเน็ตเยอะ
แต่น้ำจิ้มอร่อยมาก
นี่อิงฟ้านี่เฮีย she changed her dress คุยกับน้องชา น้องชากินอยู่ทุกคน
พี่ฟ้ามันต้องมาทางนี้หรือเปล่า
นี่แหละนี่แหละโชว์ผิวแล้วแบบ
Charlotte eating
ใช่มันต้องโชว์ผิว
มันต้องสูงออก
เนี่ย she here
แขนสูงสูง
มาเลยมาเลย
ไม่ต้องใส่ไม่ต้องใส่ของ
เนี่ย see her back เนี่ย Charlotte
แต่อันนี้แข็งนะคะ
ใส่หน้างานคือที่ไหนอะงานที่จัดที่ไหน จัดงานที่ไหนเอ่ย
Charlotte can you say hi something?
เร็วๆเอามาสิเราพี่พิมพ์เอาสคริปต์มา
พี่ฟ้าต้องถูกให้มันเป็นแขนตุ๊กตาถึงจะแบบ
ไม่ใช่ห้อง
เอาละทุกคนเดี๋ยวตอนนี้เดี๋ยวให้น้องๆไปเตรียมตัวซ้อมก่อนนะครับ แล้วเดี๋ยวยังไงเดี๋ยวเราจะมาอัปเดตให้นะ ทุกคนอย่าลืมนะมา ซี เอฟ ได้เลย แล้วก็เน้นย้ำอีกหนึ่งรอบว่าสำหรับกลุ่มปิดของเรา สี่เก้าเก้า นะครับใครมาดูย้อนหลังสามารถ ซี เอฟ ได้เลยนะ แต่ถ้าเกิดใครที่ยังไม่เคย ซี เอฟ ทักแชทแอดมินไปก่อน แล้วมากด ซี เอฟ นะครับ แล้วก็โอนบัญชีที่ปักหมุดนะครับ แล้วก็รอลิงก์ confirm เลขออเดอร์หรือว่าอีกหนึ่งช่องทางที่รวดเร็วมากก็คือทาง ไลน์ แอดนะครับ สามารถที่จะซื้อทั้งกลุ่มปิด หรือว่าเป็นบัตรคอนนะครับ ทั้งฮอลเล็ก แล้วก็บัตรที่ยังมีที่นั่งว่างเหลืออยู่นะครับ ใน ไลน์ แอด Miss Grand ได้เลยนะ ยังไงเดี๋ยวมาพูดคุยกันนะจ๊ะ